ดูดวงรายสัปดาห์โดยแม่หมอฮันมหาทักษา ฝากกด subscribe กดติดตามในทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงินช่วงนี้อะไรที่อยากได้ก็ยังไม่ได้ การเงินยังไม่สมหวังค่ะ การงานช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแย่ มีคนโยนงานให้ มีคนเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดี ไม่ส่งเสริมแถมให้ร้ายด้วย การเรียนช่วงนี้ค่อนข้างเป็นไปเรื่อยๆ แต่มองไม่เห็นทางว่ามันจะเหมาะสมกับเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าทำเป็นรู้ทัน มีอะไรไม่เข้าใจให้ถาม โชคลาภ ช่วงนี้ไม่มีโชค ไม่ควรเสี่ยงโชค สุขภาพ ช่วงนี้ระวังปัญหาเกี่ยวกับอาหารเป็นพิษ ระบบภายในจะมีปัญหา จะทานอะไรควรเลือกร้านที่สะอาดและเลือกของที่ตัวเองเคยทานเท่านั้น อะไรที่ไม่เคยทานควรหลีกเลี่ยงก่อนในช่วงนี้ ดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงินช่วงนี้เงินที่คาดหวังไว้จะได้เพียงครึ่งเดียว ที่เหลือต้องติดตามทวงถาม การงานช่วงนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่อยากให้ออกความคิดเห็นอะไร ให้พูดประจบสอพอเอาใจไปก่อน มิฉะนั้นจะมีปัญหาเรื่องงานได้ การเรียนช่วงนี้ค่อนข้างเป็นดั่งใจหวัง อยากไปไหนอยากทำอะไร อยากเรียนอะไร ได้ทุกอย่างดีทุกอย่างค่ะ โชคลาภช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเสียเงิน หรือเสี่ยงโชคได้แล้วไม่คุ้มเสีย ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคถ้าไม่ได้เลขจากที่ไกล สุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดหัวกรดไหลย้อน และกระเพาะอักเสบ ต้องระวังให้ดี ทานข้าวให้ตรงเวลา อย่าเครียดให้มากเกินไป ถ้าตัวเองมีปัญหาโรคกระเพาะอยู่จะกำเริบหนักได้ด้วยค่ะ ดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันพุธ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงินช่วงนี้จะมีปัญหา อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งคิดจะเพิ่มเติมอะไร การงานช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายแบบกระทันหัน เพื่อนร่วมงานจะว่าร้ายนินทา อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน อย่าเล่าอะไรให้ใครฟัง การเรียนช่วงนี้ค่อนข้างดีเป็นไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการ รู้สึกเรียนอะไรก็เข้าใจง่ายไปหมด โชคลาภช่วงนี้ไม่มีโชคไม่ควรลงทุน ไม่ว่าใครจะมาชวนหรือมาบอกเลขอะไรก็ตาม สุขภาพช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารอักเสบ และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการเหน็บชาข้อเท้าหัวเข่า ให้ระวังให้ดีอาจมีอาการปวด ซึ่งจะทำให้กินระยะเวลานานกว่าจะหายได้ ดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงิน ช่วงนี้การเงินยังคงมีปัญหา แต่สามารถแก้ไขปัญหาไปได้เรื่อยๆ ก็ยังชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่ดี การงาน ช่วงนี้ทำงานได้ดี แต่เหมือนยังไม่เป็นที่พอใจอะไร ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังกับอะไรมากนะคะ การเรียนค่อนข้างเป็นไปในเกณฑ์ที่ดี แต่ห้ามดองงาน ห้ามคิด ห้ามมั่นใจในตัวเอง มากเกินไป เดี๋ยวจะเกิดปัญหา ส่วนที่เหลือโอเคแล้วค่ะ โชคลาภ ถ้าไม่มีคนเข้าฝันนะคะ ถ้าไม่ค่อยได้ทำบุญ งดไปก่อนได้เลยค่ะ เลขจะเคลื่อน สุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคอ เช่น ไอ หวัดลงคอ ทอนซิลอักเสบ รวมไปจนถึงกรดไหลย้อน ช่วงนี้ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ทานน้ำเยอะๆด้วยนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงิน ช่วงนี้การเงินค่อนข้างมีปัญหา ลูกหนี้ไม่ทวงไม่ตามไม่ถามไม่ได้คืน ช่วงนี้ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด อย่าเพิ่งคิดจะซื้ออะไรหรือลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้ การงาน ช่วงนี้ไม่ว่าจะพูดอะไรออกความคิดเห็นอะไร ก็เห็นเป็นผิดไปหมด ถ้ามีโอกาสให้ไปไหว้ขอพรจาก พระยานาคหรือปู่พญานาค เพื่อเป็นสิริมงคลการงานจะได้ราบรื่น การเรียนช่วงนี้การเรียนค่อนข้างกดดัน เพราะว่ากำลังเริ่มต้นใหม่เป็นอะไรค่อนข้างที่จะยาก ขอให้อดทนและสู้เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้เอง โชคลาภ ถ้าเดินทางไกลให้เสี่ยงโชค ถ้าไม่ได้เดินทางไกลไม่ได้ไปไหน ให้งดเสี่ยงโชคอยู่นะคะ เพราะโชคอยู่ทางไกลค่ะสุขภาพ ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องปวดหัว หน้ามืด เป็นลม วิงเวียนศีรษะ เพราะช่วงนี้พักผ่อนน้อย หรือขาดน้ำตาล อาจจะทำให้วูบหรือเป็นลมได้ค่ะ ดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงิน ช่วงนี้การเงินค่อนข้างมามาหายหาย แต่เดี๋ยวก็จะดีขึ้น การงาน ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะงานน้อย เวลามีก็มีมากจนล้นทำไม่ทัน เวลาไม่มีก็ไม่มีเลย การเรียน ช่วงนี้การเรียนค่อนข้างไม่ค่อยโอเค ไม่เข้าใจแต่บอกว่าเข้าใจ เพราะฉะนั้นมีอะไรให้ถามครูนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น โชคลาภไม่มีโชคค่ะ ไม่ควรเสี่ยงโชค ไม่ควรเสี่ยงดวง เพราะจะได้ไม่คุ้มเสียแน่นอน สุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคกระเพาะอาหาร เป็นพิษ หรือ กระเพาะอาหารอักเสบ รวมไปจนถึงมีปัญหาอาการข้อรั่น ข้อเท้าพลิก ให้ระวังเรื่องท้องไส้เป็นพิเศษ ดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงิน ช่วงนี้การเงินค่อนข้างโอเค ถึงได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็ไม่ต้องปากเปียกปากแฉะไปทวง การงาน ช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกเหนื่อยและท้อ แต่เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ ไม่ต้องเก็บทุกอย่างกลับมาคิด เดี๋ยวจะเครียดเปล่าๆการเรียน ช่วงนี้ค่อนข้างชิลๆ แต่อย่าชะล่าใจไปนะ ว่าการที่เราไม่เข้าใจแล้วไม่ถาม จะไม่มีผลกับอนาคต แน่นอนว่ามีแน่ๆ ถ้าอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แนะนำมีอะไรไม่เข้าใจให้ถาม โชคลาภ ไม่มีโชค และไม่ควรให้ใครยืมเงิน จะมีปัญหาทางการเงินเข้ามา สุขภาพยังคงเป็นไปได้ดี แต่ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดหัว หรือปวดเอว ที่เคยเป็นอาจจะยังมีเอฟเฟกต์อยู่บ้าง ถ้าฟังแล้วชอบ ถ้าดูแล้วใช่ อย่าลืมเปิดกระดิ่ง ไว้ฟังดวงและเรื่องราวดีๆกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปจ้า